สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มวยไทยพลังใหม่แข่งขันกันที่สนามมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันครับ ใครเข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์ เจอกันกับทางด้านของ เอตัน เอ็น เอฟ ลูกสวนหรือว่าธันวาเล็กลูกสวนในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เทพสุทินนะครับนักมวยจาก เป็น เทพสุทินนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับซ้อมที่สกเอกวินเป็นมวยชาวจังหวัดระนองสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นประเภทมวยเข่าบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยหมัดหนักศอกคมรุนนับรุนน็อกได้วงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง มีให้ตลอดนะครับแต่ว่า <coughs> ล่าสุดสะดุดแพ้น็อกยกสองให้สิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ แล้วก็ชนะคะแนนหนึ่งล้านเล็กกวยบางโคแหลมที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ส่วนเอตันนะครับ <coughs> ชาวกรุงเทพซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีอาวุธครบเครื่องนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีขวางหน้าแทงนะครับแล้วก็มีลูกเก็บลูกกันนะครับหลักเหลี่ยมสายตาดีเหลี่ยมเชิงดีล่าสุดเลยแพ้น็อกยกสี่ เพชรนรินทร์จิตเมืองนนท์ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่อ้อมน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ไปแทนทั้งคู่แล้วก็แพ้คะแนนดาวนภาโซโซต้อยแปดริ้วนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเป็นประเภทเก๋าเกมกระดูกดีทั้งคู่นะครับมุมมองผมผู้ชนะนะครับคาดว่าจะเป็นทางด้านของเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์จะเอาชนะทางด้านของเอตัน เอ็น เอฟ ลูกสวนซึ่งเป็นมวยที่ต้นจัดแต่ปลายไม่ค่อยดีครับคู่สองยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรหรือว่า เอนนี่มวยไทยนะครับเจอกันกับทางด้านของสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ยอดสิงห์ดำนักมวยกรุงเทพซ้อมเกียรติกำธรอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใหญ่ประเภทมวยเข่านะครับแต่อาวุธมีทั้งนอกมีทั้งในสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดีหมัดคมศอกคมอาวุธหนักแรงทุกลูก ล่าสุดเลย ชนะน้องยกสี่เลอพงแก้วสำริดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแล้วก็แพ้คะแนนสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดในศึกวันลุมพินี ส่วนสิงห์เพชรนะครับเป็นพี่ชายของเกียรติศักดิ์พยัคฆ์คันธรมวยพระมวยพัทลุงซ้อมต่อแย้มสวนอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด เป็นมวยกระดูกดีนะครับต่อยมาประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ไฟต์นะครับเป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้น็อกยกสี่เพชรน้ำตาลวีวินยิมที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มีชนะคะแนนพายแก้วสบุญมิลิตที่ชุมพรแล้วก็ชนะคะแนนเสือมณีแก้วสำลิดที่อยุธยาต่อยร้อยยี่สิบแปดปอนด์ คู่นี้ผู้ชนะผมมองไปที่สิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะนะครับการยืนระยะดีกว่าถ้าไม่พลาดจูบหมัดจูบศอกหล่นโอกาสเป็นผู้ชนะในช่วงท้ายช่วงปลายดีกว่าจะชนะยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรครับ คู่สามนะครับก่อนจะไปว่ากันฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนของทางช่องเราก่อนมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามครบเครื่องเรื่องมวยมีทุกอย่างนะครับ สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด นะครับมีกลุ่มส่งราคามวยฟรีวิต่อวินะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ไปเลยที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับกลุ่มส่งราคามวยฟรี คู่สามคู่รองน้องคู่เอกกังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้า <coughs> พลายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนักมวยบุรีรัมย์นะครับซ้อม พี เค อายุสิบแปดสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นมวยเข่าบูดูดันขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีดีเตะขวาต่อยขวารุนแรงรุนนับรุนน็อกได้ ฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนโล่ทองกรวยในเมืองยิมที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ชนะคะแนนเป๊ปซี่สิทธิ์วัชรชัยที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนเสือขาวสอนนฤมลที่ราชดำเนิน ส่วนคู่ชกชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าโสธนาเพชรนะครับนักมวยบุรีรัมย์คู่นี้ต่อยกันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับ มวยบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ขาวแสนชัยมวยไทยยิมอายุยี่สิบสี่สูงร้อยหกสิบแปดเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกดีต่อยมานานนะครับ ประเภทอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับเตะขวาต่อยขวาดีวงในมีล็อกลัดป้อมตีนะครับครบมีทุกลูกนะครับ กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยดีแต่ฟอร์มโดยรวมไม่ค่อย ฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีนะครับเจ็ดไฟต์หลังชนะได้แค่ไฟต์เดียวล่าสุดเลยแพ้คะแนนดาวเด่นพันทองยิม สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนตวงทรัพย์ต่ออิทธิพลแล้วก็ชนะคะแนนศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์ที่ราชดำเนิน สำหรับคู่นี้นะครับแดงได้สดฟอร์มดีส่วนน้ำเงินนะครับจะได้เรื่องเก๋ามุมมองผมผู้ชนะคาดว่าจะเป็นชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยน่าจะแจ้งเกิดเอาชนะกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้ครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างยอดธงไทยโสสมหมายเจอกันกับทางด้านของอภิวัตรโสสมนึกเก๋าเจอเก๋าในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ ยอดธงไทยนะครับนักมวยพัทลุงซ้อมโสสมหมายอายุสามสิบสองสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยขวาประเภทเหลี่ยมเชิงจัดจ้านจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีตั้งรับจับทางเก่งดักติดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งสายตาดีการผ่านมวยดี มีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนแก้วกังวานสอนมวยเด็ดยี่สิบสามกรกฎาคมหกแปดที่ราชดำเนินต่อร้อยสามสิบสองปอนด์ แล้วก็แพ้คะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินในศึกวันลุมพินี ส่วนอภิวัฒน์นะครับนักมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจากหนองคายซ้อมสอสมนึกนะครับอายุสามสิบสองสูงร้อยหกสิบห้าเป็นมวยเข่ามวยบู๊นะครับเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในปั้มตีดีแข็งแรง ถ้าทรหดอดทนดีนะครับ สู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดเลย ชนะน้องยกสองแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด เก้าสิบเก้า ที่อ้อมน้อย แล้วก็ชนะคะแนน เจคอบทอมสันในศึกวันลุมพินี แล้วก็ชนะคะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อย คู่นี้ผมชอบไปที่ยอดธงไทยปอเตลกุลหรือว่าสอสมหมายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีเข้าก่อนได้เปรียบท้ายๆไปปลายโต๊ดเอานะครับและ สอง ตัวคัดสามตัว สอง ตัวคัด สอง ตัวชอบศึกมวยไทยพลังใหม่ที่นี้ชอบไปที่ทางด้านของเทพสุทิน ศักดิ์อินเตอร์ แล้วก็ชอบไปที่ ยอดธงไทยสอสมหมาย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ